เออพักนี้ไม่ค่อยมีตังค์ใช้เลยอะ
พักไหนๆก็ไม่มีตังค์ทั้งนั้นแหละ
อืมแล้วเราจะทำยังไงกันดีอะ
นี่เลยทางออกสำหรับคนไม่มีตังค์
คือ
วาดรูปขาย
วาดรูปขายเหรอ
เอานั่นไง
โอ้ เป็นความคิดที่ดีเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่เพื่อนเขากำลังวาดรูปอะไรอยู่อ่ะเนี่ยพี่เอกดูนี่ดิเขากำลังวาดรูปโชว์อยู่อ่ะ
มันคือรูปอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นรูปอะไรบางอย่างที่เป็นผู้หญิงสวยๆอ่ะนะ
อ๋อเอาไปแล้ว
เฮ้ยเขาไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูรูปภาพเขาหน่อยโอ้โหวาดสวยชะมัดเลย
อะไรเนี่ย
มีหลายแบบหลายลายอันนี้รูปสายลุงอ่ะ
สายลุงเนี่ยนะ
เออสวยสวยสวยเดี๋ยวดูฝั่งนี้บ้างโอ้ อะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ฮะ
อันนี้รูปแมวใช่เปล่า
เฮ้ยนั่นมันรูปฉันนี่นา
เฮ้ย รูปปุ๊กปิ๊กจริงด้วย
อ่ะ
งั้นหมายความว่ารูปปุ๊กปิ๊กก็ต้องขายได้อะดิ
อ่ามันก็ต้องแหงอยู่แล้ว รูปฉันขายได้เป็นล้านแหละ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่ฝนมีความคิดดีๆแล้วอ่ะพี่เอก
ความคิดอะไรเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวไปวาดรูปปุ๊กปิ๊กขายดีกว่า
เอางั้นก็ไป
ทางไหนอ่ะ
เอ่อ
นี่ไงนี่ไงพี่ฝนลืมไปว่าพี่ฝนจองที่ไว้แล้วเอาแล้วนะเดี๋ยวจะเริ่มวาดขายแล้วนะ
เอาเลย
เอิมปุ๊กปิ๊กนี่จะต้องมีสีสีอะไรนะปุ๊กปิ๊กฉันลืม
ฉันน่ะเป็นได้ทุกสีแหละ แต่ส่วนใหญ่ฉันสีเทา
เออสีต้องเป็นนี้ก่อนต้องเริ่มต้นตัดสีก่อนทุกคนอ่า ต้องมีสีสีดำอ้าวแย่แล้วมันมันวาดไปแล้ว
เปียกว่าดีๆเด้
เดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนี่เดี๋ยวกำลังจะวาดออกมารับรองสวยแน่นอนเลย
ทำไมหัวปุ๊กปิ๊กมันแบนอย่างนั้นน่ะ
ไหน ยังไม่ได้ทำอะไรเลยปุ๊กปิ๊กฉันกำลังวาดรูปนายแบบสวยๆ
ของพี่ ใจเย็นๆปุ๊กปิ๊กพี่เอกเพิ่งเริ่มวาดใจเย็น
เฮ้ยมันเกินมันเกินเอาใหม่ นี่เราวาดแค่ส่วนหัวก่อนตัวเรายังวาดไม่ค่อยเป็น
ปุ๊กปิ๊กนี่ใจร้อนนะเนี่ย
เราวาดแค่นี้ก่อนนี่นี่ได้แล้วอ่ะพี่เอกพี่ฝนวาดได้แล้ว
รอพี่เอกพี่เอกก็วาดได้แล้ว
นี่ พี่ฝนวาดวาดในนี้ได้วาดตา
อะไรอ่ะ
นี่วาดตา
โหปุ๊กปิ๊กนายนี่วาดยากเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ เออวาดยากเหมือนกันขอบอก นี่มันได้จมูกแล้วได้จมูกแล้ว
อืม ไม่ได้ไวแท้
พี่ฝนเก่ง นี่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีอันนี้ด้วย
อือหือ
ต้องมีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนั่นหนวดหนวดหนวดปุ๊กปิ๊กนายสีอะไรอ่ะ
หนวดฉันน่ะเหรอ
ใช่
ฉันมองไม่เห็นน่ะ
<laughs> เดี๋ยวงั้นเอาหนวดสีนี่ดีกว่าสี สีออกชมพูชมพูนิดนึงนี่ได้แล้ว ปึ๊บนี่ อุ้ยเอาใหม่มันไม่ตรง ปึ๊บหนวดหนวดกี่เส้นเนี่ยปุ๊กปิ๊ก
หนวดหกเส้น
หนวดหกเส้นเหรออ๋อข้างละหกเส้นเหรอ
ใช่
ไม่ใช่แล้วปุ๊กปิ๊กข้างละสามพอ
ข้างอาสังข้างอาสามอะไรกัน
ฉันให้นายแค่สองเพราะว่าฉันวาดไม่พอ
อะ
เอาล่ะเดี๋ยวต้องมีปากนิดนึง นี่ปากแดงๆนี่ ปากนี่แลบลิ้นออกมาหน่อยนึงนี่ได้แล้วอ่ะ
ได้แล้วเหรอพี่ฝนได้เร็วแท้
ได้แล้วเหลือรอนี่อย่างเดียวลวดลาย
อืมทำไมพี่ฝนเร็วจัง
ลวดลายลวดลายต้องเป็นสีออกแบบเทาๆนิดนึง สีเทาวาดยังไงเนาะ นี่สีเทาสีเทาได้ไหมอ่ะ มันไม่เทาอ่ะ
ได้ยังเนี่ย
ยังยังมันไม่เทามันไม่เทา มันเลือกเฉดสีไม่ได้เหรอ
พี่เอกได้ยัง
ยังยังยังไม่ได้ทั้งนั้น สีเทาทำไงอ่ะ
สีเทาทำไงสีเทาก็กดสีเทาเลยก็ได้สีเทาแล้ว
สีเทาก็กดสีเทา กดตรงไหนอะสีเทา
นี่ไงสีเทาเนี่ยกดเข้าไปเลื่อนเอาเลื่อนเอาเลื่อนสไลด์เอา
กดเข้าไปเลื่อนเอาสไลด์เอาฉันไม่มีสีเทาปุ๊กปิ๊ก
อ่า นี่ไงกดเข้าไปแล้วเลื่อนเป็นสีขาวแล้วก็เลื่อนไปก็ได้สีเทาแล้ว
โอ้ โอ้ ได้แล้วเออเออได้แล้วได้แล้ว เออได้แล้ว
อ้าว พี่เอกทำไร
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออพี่เอกขอโทษ
ต้องต่อลวดลาย นี่นี่นี่ปุ๊กปิ๊กตัวนายสีดำใช่ป่ะ ใช่ไหม
ฉันตัวสีเทาๆดำๆอ่ะ
เออสีเทาๆดำๆเดี๋ยวฉันวาดลวดลายให้นายแบบนี้นี่แล้วก็เออพี่ฝนจะวาดยังไงต่อละปุ๊กปิ๊กฉันเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ต้องมีอันนี้ต่อ
โอ้โห
หูหู
พี่เอกตาปุ๊กปิ๊กหาย
นี่หูหูนี่หูปุ๊กปิ๊ก ถ้าพี่ฝนถมสีดำไปมันจะดำทั้งหน้าเลยอ่ะ
ใช่มันจะดำไปทั้งอันไง
เออมันจะดำไปทั้งงานเลยอ่ะทำไงอ่ะ อืมมันจะไม่ค่อยสวยงั้นเดี๋ยวพี่ฝนวาดปุ๊กปิ๊กแค่นี้ก็แล้วกันนะ
วาดปุ๊กปิ๊กแค่นี้คืออะไรพี่ฝน
เออเอาแค่นี้แหละ เอาเป็นลวดลายแค่นี้พอนี่ปุ๊กปิ๊กถ้าฉันถมสีดำไปเดี๋ยวนายไม่หล่อ ปึ๊บปึ๊บปั๊บนี่ มีหนวดสามเส้น ปึ๊บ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 
เอ่อ พี่เอกว่าแค่นี้ก็คงเป็นปุ๊กปิ๊กแล้วมั้งพี่ฝน
ฮะ
แค่นี้ก็พอมั้งปุ๊กปิ๊ก
พอแล้วเหรอเดี๋ยวที่แป๊บนึงยังไม่เสร็จเลย วาดนานชะมัด <laughs>
อะไรกันเนี่ย
ทำไมนายนานจังเลยฉันวาดนายนานมากเลยรู้หรือเปล่า
มันนานตรงไหนฉันน่ะวาดง่ายจะตายฉันเป็นแค่แมว
นี่เดี๋ยวถมสีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จกลับไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ถมสีถมไงอ๋อเทเทเลย นี่ได้แล้วอ่ะ
ได้แล้วเหรอพี่ฝน
นี่ได้แล้วปุ๊กปิ๊กนายจะออกแบบสีเทาๆหน่อยๆใช่ไหม
ทำไมไวแท้
นี่เดี๋ยวถมไปถมลงไปนี่นี่นี่เออพอได้อยู่พอใช้ได้พอใช้ได้ เดี๋ยว แล้วก็ตรงนี้ เอาใหม่ ปึ๊บ
เอาใหม่คืออะไร
ตึ๊บต่อใหม่ต่อใหม่นี่นี่ได้ไหมเนี่ย
ได้ยังนะพี่ฝน
พอได้เดี๋ยวต้องถมสีข้างนอกเอาสีข้างนอกเอาสีสดใสหน่อย สีฟ้า สีฟ้าสีฟ้า ปึ๊บเทลงไปนี่ได้แล้วอ่ะ ได้แล้ว
พี่เอกทำอะไรอ่ะ
เสร็จยังอ่ะ
พี่เอกกำลังวาดตัวปุ๊กปิ๊กอยู่
มีตัวด้วยเหรอ
มีตัว
เฮ้ยปุ๊กปิ๊กมีตัวจริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนวาดเสร็จแล้วต่อไปเรียบร้อยนี่ เสร็จสิ้นปุ๊ก
พี่เอกทำอะไร
ปุ๊กปิ๊กสะกดยังไงเนี่ยปอปานี่อุ
ปอปลาสระอุกปุ๊กปอปลาสระอิกปิก
ปอปุ๊กปลาละอุกปุ๊กปอปิ๊กสระอิกปิ๊ก ปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊ก
เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วอ้าวข้อความไม่เหมาะสมมันต้องเป็นภาษาอังกฤษเหรอ
ได้แล้วต้องเป็นภาษาอังกฤษ
อ้าวภาษาอังกฤษแต่ปุ๊กปิ๊กสะกดยังไง P อะไรอ่ะ
ปออุกปุ๊กปออีกปิก P U K ปุ๊ก
สะกดยัง ไงอ่ะ P U K ปุ๊ก
P I K ปิก
P I K ปิ๊กปุ๊กปิ๊กเออ
ปุ๊กปิ๊ก
เสร็จแล้ว โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อยสำเร็จนี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาไปวาง วางเลยนี่ปุ๊กปิ๊กนี่ อยากจะบอกว่าเอามาวางไว้ก่อน นี่เรียบร้อยขาย
เสร็จแล้วเหรอทำไมพี่ฝนไวจังอ่ะ
วางฝั่งไหนนี่ วางฝั่งไหนนี่โอ้โหอย่างสวย อย่างสวยเลยนี่เรามีรูปปุ๊กปิ๊กอีกรูปหนึ่งเดี๋ยวเอารูปอันนี้ออกอันนี้คือน้องหมาเดี๋ยวเอาน้องกูต่ายเอาน้องกูต่ายออกดีกว่า เอาน้องปุ๊กปิ๊กตัวเต็มๆเพิ่มเข้าไป นี่ปุ๊กปิ๊ก ตกแต่งด้วยกรอบสุดหรูหรา ใส่เข้าไปนี่ <laughs> เสร็จแล้วพี่เอก
โอ
พี่ฝน้ขายแล้วนี่เรียบร้อยใครจะมาซื้อปุ๊กปิ๊กบ้างมีไหม มีเปล่ามีเปล่า
แล้ว แล้วพี่เอกก็ไปขายเหรอ
อ้าวมาขายมาขายนี่นี่นี่
นี่
นี่มาขายแล้วมาขายแล้ววางไว้แล้วขายขาย
โอ
นี่สุด้ยอดไปเลย พี่เอกเรียบร้อยยังเดี๋ยวพี่ฝนจะไปดูปุ๊กปิ๊กของพี่เอก
กำลังใส่อยู่
อยู่ไหนแล้ว
นี่ไง
โอ้โห เฮ้ยน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้น่ารักอยู่น่ารักอยู่
พี่เอกว่ามันดูหลอนๆชอบกล
น่ารักอยู่ไม่ไม่ร้อนไม่ร้อนน่ารักน่ารักมาก
โอ้ จริงเปล่า
จริงจริงน่ารักน่ารักนี่มาดูของพี่ฝนก่อน
อ่ะไปดูของพี่ฝนกันดีกว่า
นี่นี่รูปนี้รูปนี้
โอ้โห
นี่เป็นไงนี่นี่สุดยอดไปเลยเห็นเปล่า
แน่นอนอ่ะ
เป็นไงบ้างอะ
อืม
เท่ปะล่ะปุ๊กปิ๊กของพี่ฝนเท่สุดยอดไปเลยเดี๋ยวพี่ฝนไปซื้อของพี่เอกแล้วพี่เอกซื้อของพี่ฝนนะ
เอา <laughs> แล้วนี่อะไรใครเนี่ย
ฮะอันนั้นอันนั้นเหรออ๋ออันนั้นเพื่อนเพื่อน เออเพื่อนเขาวาดให้อ่ะ
อ๋อเพื่อนวาดให้เหรอเนี่ยโอ้โหสวยสวย
ใช่ใช่เพื่อนวาดให้สวยไหม
สวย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 
เออสวยสวยใช้ได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ไขแก้ไขได้ไหมอันนี้แก้ไขได้เปล่า
อ่า แก้ไขนะ แก้ได้ด้วยเหรอ
แก้ได้เปล่าแก้ไม่ได้แล้วเหรอ
แก้ไม่ได้แล้วมั้ง
แก้ได้ดิแก้ได้เปล่าโอ้แก้ไม่ได้แล้วทุกคนพี่ฝนกะจะว่าต่อ แก้ไม่ได้แล้วไม่เป็นไร
อ่าซื้อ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 อ่าซื้อซื้อซื้อ
โอ้สวยงามสวยงามสวยงาม ซื้อแล้วเหรอ
ซื้อ
ซื้อจริงนะ
เอาซื้อซื้อซื้อเอาไปห้า Robux
เอาขายขายเย้ในที่สุดพี่ฝนก็ขายรูปได้แล้วสำเร็จมีตังค์ใช้แล้วอ่ะ
โอ้มีตังค์ใช้แล้วนะ
ใช่มีตังค์ใช้แล้วเย
โอ้
้
มีตังค์ใช้ด้วย อ้าวแล้วไม่ไปซื้อของพี่เอกเหรอ ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอตังค์ไปใช้ก่อนละกันทุกคน
โอ้ดูสิทุกคนทำไงดีอะเนี่ย
บุยบุยวันนี้ไปแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเพื่อนมาซื้อของ
เพื่อน
มีเพื่อนมาซื้อของเหรอ
เพื่อนไปแล้วเพื่อนแค่มาดูเฉยๆไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยเพื่อนวาดเก่ง เดี๋ยวพี่เอกมาดูเลยนี่เราเพื่อนวาดรูปเก่งอ่ะ
อ๋อเพื่อนที่อยู่บนเฮ้ยนี่เขาวาดบนเตียงคนนี้ป่ะ
นี่นี่นี่ นี่วาดนี่เนซึโกะกับทันจิโร่
นี่ทันจิโร่เหรอ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวกี่ Robux
โอ้
สี่ Robux เหรอ
ซีโรบักเหรอ
เฮ้ย เยี่ยมเลยอ่ะเก่งมากเลยเราชอบเดี๋ยวซื้อนี่ทันจิอะไรนะเนซึโกะ
อ่านี่เราเรากดกดไลค์กดไลค์
นี่นี่เราซื้อเนซึโกะเราซื้อเนซึโกะแล้วทุกคน
อ่า เราซื้อทันจิโร่ให้อ่าเราซื้อทันจิโร่ให้ปั๊บ
โอเค เราซื้อเราซื้อเนซึโกะแล้วนะทุกคนโอ้น่ารักเก่งมากเลยแล้วเราก็เอาไปนี่วางไว้ในคอลเลกชันเรา
อ่าแล้วเราก็ไปตั้งขายนะเราซื้อแล้วนะทุกคนเราซื้อแล้วนะ
ใช่ เราไปตั้งขายเราซื้อแล้วนี่นี่
ซื้อแล้วเราก็มาเราก็มาปั๊มเงินมาปั๊มเงินตรงนี้
เออ เออเออเออ เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาละขอตั้งปั๊มขายทันจิโร่ตรงนี้ฮะ
ขายแล้วขายแล้วขายแล้ว
เราซื้อมาไม่กี่บาทนะ
นี่นี่ เรียบร้อยทุกคนโอ้โหอย่างสวย
นี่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 
เอาล่ะวันนี้เราก็ขายรูปได้เงินมาแล้ว
โอ้ได้หลายบาท
อืมได้หลายบาทได้หลายบาทไหนไหนไหนเฮ้ยมีกรอบรูปอันใหม่เหรอ
กรอบรูปอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยทำไมมันเรืองแสงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเอาเลือกเลยไปเลยเรียบร้อย
ทำไมมันเรืองแสงได้ด้วยอ่ะ
ไม่รู้ดิ
โหมันเรืองแสงอ่ะพี่เอก
โอ้
โอ้เยี่ยมเลยเดี๋ยวเมื่อกี้พี่ฝนดูเหมือนว่าจะมีมีรูปอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยเนี่ยรูปอะไรอ่ะ
รูปอะไรไม่รู้เขาให้มาฟรี
เออมาจากไหนไม่รู้เดี๋ยวเอามาแสดงขายดีกว่า
เขาน่าจะแจกวันนี้ละมั้งวันเทศกาลเขาเนี่ย
นี่ นี่ เออเออเออนี่นี่วางเลยโอ้โห สวยงาม
อืมใครใคร้เป็นคนวาดเนี่ยเขาให้ฟรีเหร้อ
โอ โอ ให้ฟรีหรือเปล่าไม่รู้แต่เราเอามาตั้งวางขายแล้วทุกคน
เราโชว์อ่ะเราโชว์
โอ้เราโชว์เราโชว์สุดยอดไปเลยทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบุยบุย
บุยบุย